กับรางวัลเลยวันนี้อ่ะอ่ะทักทายกันก่อนค่ะ
โอเค โอเคสวัสดีครับเอ่อ
สวัสดีครับ
ผม MilePhakphum ครับ
สนยุคนะครับ
ปีเตอร์นะครับ
ครับ
อ่ะมาจากกับรางวัลวันนี้ครับที่ได้รับมา
ก็ก็ดีใจผมตื่นเต้นนะผมตื่นยังคงตื่นเต้นทุกครั้งที่ที่มางานโดยเฉพาะเวลาได้รับรางวัลเพราะว่ารางวัลนี้มันเป็นเหมือนแบบทุกครั้งที่รับรางวัลมันเหมือนแบบ reward ที่ทำให้ตัวผมแล้วก็ทีมงานรู้สึกรู้สึกมีกำลังใจเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราตั้งใจทำ Shine the Series เนี่ยให้มันเป็นงานที่ดีที่สุดสำหรับคนดูดูแล้วรู้สึกมีความสุขแล้วก็ได้ได้เห็นถึงว่าความรักข้างในอ่ะมันมันไม่มีนิยามตายตัว
ครับ อืม
ความรักที่ดีมันก็คือความรักที่ดี
ครับ
อ่ะพี่สนเป็นไงบ้าง
ก็รางวัลนะครับ Cast of the Year Breakthrough Cast of the Year นะฮะ ก็ผมว่าว่าเราน่าจะเรื่องเรื่อง Shine ของเราอ่ะ cast มาน่าจะเหมาะมากๆนะครับในแต่ละตัวละครเนี่ยเพราะว่าผมมั่นใจว่าพี่ปอนเขาเลือกแล้วเลือกอีกนะครับ อยากจะให้บทบาท เพราะว่าเรื่องราวมันเกี่ยวกับเมืองไทย ห้าสิบ ปีที่แล้ว
อ่า
เป็นยุคเกี่ยวกับการมีการประท้วงนักศึกษา มีทหาร มีอะไรพวกนี้ในสมัยสมัยนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแบบเรื่อง cast เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขา concern มากๆแล้วก็
คือคือพี่ปอนพยายาม cast เด็กใหม่ นอกวงการเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมก็เลยได้รับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนนี้นะคน
ไม่ใช่คนไหน
ผมก็เลยได้รับโอกาสนะ
นี้ด้วย
คนนี้คนนี้ด้วยคนนี้ด้วย
ฮะก็เลยได้ได้รับโอกาสก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะในฐานะเด็กใหม่นะครับในวงการนะฮะ
ได้ทีเลยนะ
ขอเล่นนิดนึง
อ่ะปีเตอร์ปีเตอร์นี่ของใหม่แท้ๆเลยเนี่ย
ฮะ
ก็
นี่ไม่แท้หรอถามว่าผมไม่แท้หรอ
ก็ก็มีความสุขครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่อยู่นี่ก็เป็น
อ่า
ก็รางวัลแรกที่ผมก็ได้รับในชีวิต แล้วก็ทีมทีมเราก็ภูมิใจมากที่ผมทำงานในซีรีส์นี้แล้วก็ happy ทุกวันเลย
ครับ
ที่ได้ทำงาน
กับความสำเร็จของซีรีส์เปิดออกมาแค่ อี พี แรกก็กลายเป็นกระแสทั่วบ้านทั่วเมืองความรู้สึกของเราในฐานะนักแสดงเป็นไงบ้าง
ก็สำหรับผมจริงๆมันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างค่อนข้างใหม่ในเรื่อง outlook ก็คือภาพอะครับ ด้วยความ หนึ่งเก้าหกเก้า ด้วยความมีฮิปปี้มีทหารมีความหลากหลายอยู่อยู่ในเรื่องเรื่องเดียวมันเป็นเหมือนสีที่แบบหลากหลายเฉดมารวมกันในยุคที่มันมีความวินเทจเนี่ยมันมีความ challenge พอสมควรสำหรับสำหรับคนดูบางบางคนที่อาจจะคิดเอ๊ะมันไกลตัวหรือเปล่า แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าพอได้ดูเองพร้อมๆคนดูมาเรื่อยๆ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจนถึงตอนนี้ครับรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆเพราะมันไม่ได้ย่อยยากแต่ว่ามันมันมีความละเอียดอ่อนของความรู้สึก หลากหลายแบบเลย ทั้งจากคู่ของไมอาโปทั้งจากคู่ของสนยูโรรวมไปถึงการแสดงที่มันหลากหลายหลากหลายมิติอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ดูเรื่องนี้จริงๆ
หลายหลายคนชมเรื่อง
ครับ
casting กับ production ที่มันมันใช่มากๆอะไรเงี้ย
อ๋อขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
โดยเฉพาะเรื่องของ production เนี่ยหลายคนชมว่าเอ้ยมันทำถึงมากอะไรเงี้ยความรู้สึกเราเป็นไงบ้างอ่ะ
คือ พี่ปอนเนาะพี่ปอนเขาทุ่มอยู่แล้วฮะคือเขาเป็นคน standard สูงอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นแบบทั้งเรื่อง cast ทั้งเรื่องการถ่ายทำ production การกำกับทั้งหมดอ่ะเขาไม่ปล่อยสักอย่างเลยนะซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าเตรียมตัวมา pre-production นานมากๆนะครับน่าจะมีสองปีเนาะ
นาน
ใช่
นะครับ
เป็นเรื่องบทด้วยครับเรื่องบทที่พยายาม
เรื่องบท
im im improve พัฒนาให้มันดีที่สุดรวมไปถึงความสมจริง
อืม
ถ้าไม่สังเกตทุกอย่างพยายามให้สมจริงที่สุด
อืมใช่ครับผม
ปีเตอร์เป็นไงบ้างเรามือใหม่
ในฐานะน้องใหม่แบบ
ในฐานะฐานะน้องใหม่ในซีรีส์เรื่องนี้
ก็มีความสุขอะพี่ <laughs> ทุกวันนี้มีความสุขเลยแบบในการทำงานอะไรผมก็มีความสุขตลอด ไม่ว่ามันจะบางทีแบบเราก็ถ่ายแล้วมันบางซีนมันจะยากหน่อย แต่ว่าเวลาข้ามมันได้เราทำมันได้ กลับบ้านไปนอนหลับฝันดีแน่
อ่าครับ
อย่าง
อ่ะ
ท้าทาย
อย่างพี่ๆเขามีประสบการณ์มาหลายเรื่องแล้วแต่พอเราเรื่องใหม่เรามีความกดดันไหมปีเตอร์
มีครับมีมีตามตามธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ว่า ก็ อยู่กับปัจจุบันแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอผมคอยฟังพี่ๆตลอด คอยขอคำแนะนำอะไรอย่างนี้ในการแสดง
น้องเขาน่ารักครับเขาเป็นเด็กใฝ่รู้เขาอยากเรียนรู้อยากรับคำติชมอยากพัฒนาตัวเองคือเด็กอย่างนี้แหละที่แบบเออจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะครับ
นี่คือคำสอนจากผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ยายกับผู้ใหญ่
นายก็อายุต่างจากเราไม่เยอะหรอกนายอ่ะ
จากผู้ใหญ่
อ่ะอย่างที่ส่วนเรา
ครับ
อย่างพี่สุนเนี่ยเรา challenge มากเลยนะเออ
เออ
ครับ
ที่เห็นที่เห็นที่มันมันทุ่มแบบทั้งตัวทั้งกายเลย
เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ
เห็นแล้วทั้งตัว
เห็นแล้วค่ะ
เขินเลย
ทุ่มทั้งตัวจริง
ถามไปถามไปบิดไป
ก็ ก็ทุ่มจริงๆครับก็ไม่เคย เล่นเล่นซีรีส์เล่นละครมาก็มี สามสิบ สี่สิบ เรื่อง
ๆเออ
นะก็ไม่เคยทุ่มขนาดนี้นะครับก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของผมแล้วกันแล้วก็เป็นการคือได้ร่วมงานกับ production ที่ดีคือผมรู้สึกภูมิใจถามว่า รู้สึก อย่างอื่นไหม ผมรู้สึกผมรู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของความความ production ขนาดเนี้ยเออมันมันมัน ถ้าจะถอดทั้งทีมันต้องถอดอย่างนี้ครับ
โอ้
เขาพูดเรื่องถอดเหรอ
เราเข้าเองเลยเหรอ
เข้าใกล้
อะไรเข้าเองเลย
เขาพูดเรื่องถอดเหรอ
ใช่ครับ
ประ
ครับ
ประสบการณ์สิบกว่าปีในการบันเทิงมาใช้ในเรื่องนี้หมดเลยเหรอทุ่มให้กับเรื่องนี้หมดเลยเหรอ
คือเมื่อวานเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปบอกว่าผมเตรียมเตรียมตัวในการ แสดงเรื่อง Shine เนี่ยมาสิบแปดปี ก็คือสะสมสะสมประสบการณ์
เออ
ในวงการมาใช้ทั้งหมดเลยคือเราได้ลองผิดลองถูกผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พัฒนาการเร็วขนาดนั้นแต่ผมก็พัฒนาการในทุกๆทุกเรื่องที่เล่นไปนะครับลองผิดลองถูกแล้วเราก็เลือกสิ่งที่ดีมาใช้นะครับส่วนเรื่องนี้ผมก็ใช้ความ เรียกว่าเตรียมตัวเยอะมากเลยกันทั้งเรื่องใจทั้งเรื่องกายนะฮะทั้งเรื่องหุ่นทั้งเรื่อง เล่นกับ partner ที่ไม่ใช่ผู้หญิงด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมรู้สึกสนุกแล้วกันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับ
เหมือนคนดูก็รอมาสิบแปดปีเหมือนกันที่จะได้เห็นสนในบทแบบนี้เหมือนกันนะ
เห็นส่วนในบทบาทนี้เออ
ครับขอบคุณนะครับก็ขอบคุณทุก ทุกคำชมคำคำติชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ผมแล้วกันผมก็ผมดีใจมากๆที่ได้มาเล่นเรื่องนี้และดีใจมากๆที่ทำให้ทุกคนได้ enjoy กับซีรีส์เรื่อง Shine ครับ
ใน อี พี ที่เหลือจะเห็นอะไรที่หนักกว่านี้อีกไหมสำหรับสน
เข้มข้นครับ
ในซีนแนวไหนอารมณ์ซีน
บอกเลย
อ่าอารมณ์
ไหน
เขาเขา
อารมณ์
เข้มข้นครับ
ว่า
เออ
พูดแค่นี้แล้วกัน
ว่าเขา หวั่นว่าจะเสียน้ำตากับแบบคู่เราไหมอะไรอย่างนี้
ไหม
นั่นน่ะสิ
อ่า
เออ
อ่าลองดูเองแล้วกันนะครับ spoil ไม่ได้
เอออ่ะแล้ว
แต่อย่างของไมค์เองคุณลืมภาพจำคินพอสไปเลยเหมือนกัน
อืม
อ๋อต้องถามคนดูด้วย
คือไม่เหลือแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยความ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 จำในภาพของไมค์ในคินพอสเลยเงี้ย
คือคือ อ๋อครับจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีในฐานะนักแสดงผมก็ผมก็ถ่ายทอดในมุมที่ว่าตัวบทมันมาอย่างนั้นน่ะก็อยากให้คนดูได้ได้ได้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่มันไม่มีภาพจำของอะไรที่มันมาทำให้จินตนาการเขาเมื่อตอนดูมันมันถูกถูกขัดไว้ไงถ้าถ้าดูแล้วรู้สึกว่าไม่เหมือนคินเลยก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในในแบบหนึ่งขอบคุณมากครับ
เออ
อาจจะเหมือนไมค์ตัวจริงครับอันนี้
แล้วก็
เหมือนไมค์ตัวจริง
<laughs>
เอาไมค์ตัวจริงที่เอามาเล่น
มากกว่า อีกมุมหนึ่ง
แต่สิ่งแต่สิ่งที่ challenge เรื่องนี้เพราะว่าโอ้โหนักแสดงแต่ละคนหล่อๆทั้งนั้นเลย
โอ้โหย
โอ้อย่าง
ดูสิ
MilePhakphum
อย่ามา
ผม
นะ
เออ
ครับ
ฮะโอ้
ดูดิผม
ไป
โห
ต้องมาสัมภาษณ์ข้างพี่สนใครจะสิบกว่าปีที่แล้วผมดูทีวีเห็นเขาสัมภาษณ์อย่างหล่อเลยอ่ะผมต้องมาอยู่ข้างเขาอ่ะคิดดูสิ
เดี๋ยวนะ นี่คือคำชมหรือว่า
ชมชมชม
ยอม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 
อ๋อโอเคมันมันมี energy แปลกๆนะไม่กินโอเคครับ
ก็ก็ต้องบอกว่ามันแต่ละแต่ละบทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของผมที่เล่นเป็นธันวาหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยมีมีเขาเรียกว่ามี character ที่มันชัดเจนมากๆผมว่าพี่สนเองเมื่อเทียบกับเรื่องอื่นๆก็ไม่เหมือนเรื่องอื่นๆเหมือนกัน
อ่า ครับ
ปีเตอร์เป็นเรื่องแรกก็จะเป็น character แบบนี้ที่เรื่องอื่นผมก็เชื่อว่าน้องเขาจะพัฒนาแล้วก็ develop ให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ
ส่วน อี พี ที่เหลือความเข้มข้นจะเป็นยังไงฮะที่จะอยากให้คุณไปติดตามต่อ
ผมมันข้นขึ้นอยู่แล้ว
คนมาก ครับ
ไม่ไม่ไม่ปล่อยให้ไม่ปล่อยทิ้งไว้กลางทางแน่นอนครับ
เออ
ครับ
มีแต่แบบจะพ่นเตรียมหัวใจไว้ดีกว่าว่าอย่าอย่า
ใช่
อย่าอย่าวายแล้วกันเพราะมันมันเข้มกว่านี้จริงๆครับ
เอออย่าวายแล้วกัน นะครับ
ยังมีอะไรให้ลุ้นอีกไหมฮะพี่มาย
มีสิครับ มีจนวินาทีสุดท้ายเลย
เออ
นะครับ ก็ต้องติดตาม spoil ไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันสนุกจริง ๆ ครับ
งั้นฝากกันนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ส่วนส่วนส่วนอี
ครับ
พี ฝากก่อน อี พี ที่เหลือเนี่ย
อ่ะฝาก
ฝากอีกสองอี
ติดตาม
พี
แล้วตอนนี้ ShineTheSeries อยู่ที่ อี พี ที่หกเข้าเจ็ดแล้วนะครับ
ครับ
ใครที่ดูแล้วอีกสอง อี พี ที่เหลือเนี่ยมั่นใจว่าจะ รู้สึกตราตรึงรู้สึกไม่รู้จะใช้คำไหนรู้สึกมันต้องอยู่ในตรงนี้แน่ๆทั้งทุกรสชาติทุกเข้มข้นในทุกมิติรวมไปถึง love scene ที่มันก็จะเข้มข้นขึ้น
ครับ
เรื่องความรู้สึกเรื่อง อารมณ์ต่างๆในนั้นคือผมอยากจะพูดแต่กลัวไป spoil ถ้าใครที่ดูแล้วแต่ถ้าถ้าใครยังไม่ได้ดูผมเชื่อว่า ShineTheSeries จะเป็นอีกเรื่องนึงที่ทำให้ทุกคน รู้สึกรู้สึก enjoy กับการได้ มีความรักที่ดี
เอางี้แล้วกันผมมั่นใจว่า Shine the Series ถ้าคนได้ดูแล้วอ่ะคุณบอกต่อแน่นอน
อ่
อ่า
จริง ๆ
า
นะฮะ ต้องไปดูแล้วจะรู้ว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับอืม
เออ พี่เขาสงสัยว่า love scene ยังหนักกว่านี้ได้อีกเหรอคะพี่ไมค์
เออ
ดูเอง
เอาจริงๆผมพี่ยังว่ามัน
นะ
soft ๆนะ
อ่าเอา
เออโอ้
เออ
พี่บอกมาคือ soft
จริงๆ
ช่องทางฝากช่องทาง
<laughs> ถ้าอยากเอ่อดูเลเวลตั้งแต่ soft ไปถึง hardcore ภายในเรื่องเดียวก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง
เออ
เจ็ด เอช ดี นะครับ ตอนนี้อยู่ที่จะเข้าเป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้ว
ครับ
หรือว่าดูย้อนหลังแต่ อี พี แรกจนถึงจนจบแบบ Uncensored ได้ที่ WeTV ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ